สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกิมจินะคะ ก็มาดูว่ามันจะได้ผล โอ้ ชิปหายแล้วโดนน้ำปลา ก็มาดูนะคะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า สูตร มั่ว ดูตาม YouTube แล้วก็จดและจำเอามาทำในวันนี้นะคะ ก็วัตถุดิบจะมี อันนี้ก็คือผักกาด ผักกาดขาว อ่า หั่นครึ่งแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งได้แล้วมั้ง อันนี้ มันก็เพื่อให้มันแบบ มันไม่หัก แล้วก็เอ่อ แครอท แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลค่ะ อันนี้ทำวิธีแบบ วิธีบล็อกเกอร์ แอปเปิ้ลค่ะ <laughs> แล้วก็กระเทียม ต้นหอมนะคะ ต้นหอมเหี่ยวแล้ว ขิง แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือพริกเกาหลี พริกป่นเกาหลีนะคะ โอ้ my god เกือบไปแล้ว แล้วก็ผงวิเศษ เขาบอกว่าถ้าใส่ก็อร่อยนะ ไม่ใส่ก็ได้ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้ง ตอนนี้ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า อ้อมใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะทุกคน บางสูตรก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียว บางสูตรก็จะเป็นแป้งสาลีนะคะ เท่าที่เห็นเขาทำมา อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวถ่ายวัตถุดิบให้ดูชัดๆนะ แป๊บหนึ่งนะ ไปชูโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอันดับแรกเขาให้เอาต้มน้ำ อย่า เอากระทะไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ มีด อันดับแรกเราก็ต้องต้มน้ำแล้วก็เอาแป้งลงไปใส่ เดี๋ยวนะ ต้องขออภัยในความที่แบบไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะทุกคน โอ้ วางไว้ไหนวะเนี่ย เออ ถ้ามีเสียงอะไรปุกปักปุกปักก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มันเป็นสไตล์ อันนี้เราใส่น้ำเยอะ ไม่มีการแบบตวงวัดปริมาณอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการตวงวัดปริมาณใดๆนะคะ คือใส่เลยอยากใส่อะไรก็ใส่เลย ขอให้มันออกมาเป็นกิมจิก็พอ อันนี้คือพระเจ้าเด็ดของเรานะคะ รอดูว่ามันจะเป็นเยี่ยงไร ขออภัยในความแบบสีสันที่มันไม่สดใสนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ากล้องมันสดมาก การทำคลิปนี่มันยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอคะทุกคน เอิมน้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วเห็นไหม ใส่แป้งข้าวเจ้า สัก โอ้ร้อน หนึ่งช้อน สอง สาม สี่ ใส่แล้วก็คนคน คนทำไมมันเป็นก้อนอย่างนี้ โอ้ my god มันแบบ มันเป็นก้อนอะตายแล้วกู เราใช้กระทะมันปรับไฟไม่ได้อะอ๋อ นี่นี่มันเริ่มละลายแล้ว นี่นะคะ คือวิธีการคนแป้ง แต่ว่ามันแบบไม่เหมือนที่คนอื่นเขาทำอะมันไม่มี ไม่รู้จะใช้สูตรไหน สูตรเยอะเกิน ปัญหาคือมัน มันมีแป้งที่แบบไม่ละลายค่ะ ทำไมมันลำบากอย่างนี้เนี่ย ทีแรกมีความคิดว่าแบบเออทำขายบ้างดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้ว ทำกินก็ยังจะไม่รอดแล้ว โอเค พักแป้งไว้ให้เย็น แล้วเราก็ ทำไงดีวะ หั่นผัก หั่นกระเทียม ที่จริงเขาต้อง เขาต้องปั่นนะคะ กระเทียมอะไรเงี้ย เขาต้องปั่น แต่ว่าเราไม่มีเครื่องปั่น อ่ะ ขิง ว้าทำไมมัน so bad อย่างนี้ so bad เอาตามเวรตามกรรมแล้วกันนะคะ เพราะว่าทำกินเอง เสร็จแล้ว ขิง แล้วก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขาปอกเปลือกด้วย แต่เราลืม เดี๋ยวปอกตอนนี้เลยแล้วกัน มันไม่ได้เตรียมอ่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละทุกคน เรียวเรียว ใครจะสนับสนุนเงินซื้อกล้องแบบฟุ้งฟิ้งให้มันภาพสวยสีสวยก็ยินดีนะคะ โอนมาได้ อันนี้คือกล้องสดมาก เพราะอยากให้ทุกคนเห็นวัตถุดิบที่สดและคนที่สดและโทรมที่สุด เดี๋ยวจะรีบปอกแอปเปิลให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้แป้งเหมือนจะแข็งแล้ว เราจะแก้ปัญหายังไงดีเนี่ย จึ๊บ แอปเปิล แล้วเราก็จะมา หั่น เดี๋ยวเรา อันนี้ ใช้นี่แล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีเครื่องปั่น ก็เอาขิงตะ ขิงกระเทียมแล้วก็แอปเปิลเข้าไป จอน ลืมหั่นแครอท แครอทเราใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะไม่ชอบ ไม่กินเลย แต่ว่า มันต้องเป็นสีสันน่ะ ใส่สักนิดละกัน ได้ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวปอกเปลือก จะบอกว่ากิมจิอ่ะ ถ้า ลองเปิดใจกินน่ะ มันก็อร่อยอยู่นะ มันเข้ากับพวก เอ่อ เนื้อย่าง หมูย่าง ข้าวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบกิน รับรสมันได้แล้วมันก็อร่อยนะ นี่ขนาดว่าบางแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่บางเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ อุปกรณ์วัตถุดิบทั้งหมดก็หั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้คือขั้นตอนที่ <laughs> สำคัญแล้วค่ะ ก็คือ เราจะเทส่วนผสมเข้าไปในแป้งที่เราเตรียมไว้ แต่ประเด็นคือแป้งอะทำไมเป็นอย่างนี้ โอเค อย่างนี้แหละ เป็นกิมจิสูตรอ้อมใจเข้าครัว ไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ ทำกินเองคนเดียวนะคะ พูดคนเดียวค่ะ นี่ค่ะ ตัวท็อปของเราก็คือ พริกป่นเกาหลีนะคะ แดงๆ เยอะมาก มัน นี่ เห็นแล้ว ก็คนคนคนแล้วก็ ใส่น้ำปลา ไม่รู้มันจะเป็น น้ำตาล เขาบอกว่าไม่ต้องใส่แต่เราก็ใส่ นิดนึง นิดนึง ผงวิเศษ ผงวิเศษก่อน เขาบอกว่าบางสูตรไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อสุขภาพแต่เราไม่ต้อง ทีเด็ดของเราก็คืออยู่ในครก นี่ ให้มันเข้ากัน เขาบอกว่าให้มันเข้ากันกับแป้ง เมื่อกี้กดอัดแล้วมันไม่ได้อะก็เลยต้องมาอดอัดใหม่ เนี่ย อันนี้คือทาเอา เอาซอสที่ทำไว้อะทาเข้าไปในผักกาดหมดแล้วนะคะ ก็ทาทีละชั้นอย่างนี้ นี่ ทาเหมือนทาอาบน้ำ ปะแป้งให้ผักกาด เรียบร้อยกิมจิของเรา แล้วก็เอามาไว้ใน กระปุกนี้ โอเคค่ะล้างมือแล้ว สีแดงๆก็คือพริก นี่สวยหรือเปล่า กิมจิ เก็บไว้ ปิดฝา โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้จะปิดคลิปแค่นี้ละกัน เพราะว่าก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วสำหรับภารกิจกิมจิครั้งแรกในชีวิตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมรอดูกันนะคะ ก็มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องซีเรียสอะทำทำไว้แบบวันหนึ่งอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ก็อาจจะย้อนมาดูได้ เพราะว่าอืมอย่างน้อยเราก็เคยถ่ายคลิปแล้วก็ทำไว้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมอืมแค่นี้แหละ พูดไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย